รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ เอาใจคนรักรถสไตล์มินิเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่เป็นรถมินินะคะ วันนี้มาพร้อมกับมินิจริงๆเลยค่ะ กับ Mini Cooper S นะคะ และสีพิเศษด้วยค่ะ กับสีฟ้า Electric Blue Metallic นะคะ สีนี้หายากมากๆเลยค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆคุณก็ขับ Mini Cooper S สวยๆคันนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตูนพาไปชมออปชั่นเต็มๆ ไปดูกันดีกว่านะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mini Cooper S นะคะ ที่ตูนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นสีฟ้า Electric Blue Metallic ค่ะ เป็นสีพิเศษเฉพาะของตัวรุ่น Cooper S เลยนะคะ หายากมากๆ แถมการออกแบบของเขานะคะ ลองสังเกตดีๆว่ารถคันนี้จะคุมโทนสีมีอยู่แค่ สอง สีเท่านั้น หลังคาด้านบนเป็นสีขาวทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และเมื่อเราพูดถึงรถมินินะคะ หลายๆ คนก็จะต้องจินตนาการขึ้นมาเลยค่ะว่าดีไซน์ของเขารูปทรงของเขาก็จะต้องเป็นแบบนี้เป็น Mini Cooper แบบ สาม ประตูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ สอง ประตู แล้วก็จะมีฝาท้ายอีก หนึ่ง ประตูด้านหลังค่ะ ดีไซน์ของเขาคันนี้สวยมากๆ และเป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนานเลยนะคะ และขอย้ำเลยนะคะสำหรับรุ่น Mini Cooper เป็นรุ่นที่ราคาไม่ตกเลยค่ะคุณผู้ชมใครได้ไปนะคะ ใช้ยาวๆ หรือว่าอยากเปลี่ยนต่อนะคะ ราคาจะไม่ตกไปกว่านี้แล้วค่ะสำหรับมินิคันนี้นะคะ อยู่ในรหัส เอฟ ห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลตัวปัจจุบันเลยนะคะ ที่ยังจำหน่ายอยู่ก็ยังเป็นรหัสนี้อยู่ค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าเดี๋ยวขอพาชมเลยนะคะ เอกลักษณ์ของตัว Cooper นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะมีขนาดเล็กมินิมอลแบบนี้ค่ะ การขับเคลื่อนของมินิก็จะเป็นแบบขับล้อหน้า ดีไซน์ไฟแน่นอนว่าด้านหน้าจะเป็นไฟทรงกลมนะคะ เป็นไฟแบบไบซีนอน มีสัญลักษณ์มินิติดเข้ามาให้ด้วยค่ะ และลองสังเกตในโคมไฟนะคะ ตัวครึ่งวงกลมด้านบนตรงนี้จะเป็น daylight ค่ะ ถ้าเราขับกลางวันนะคะ ไฟตรงนี้จะติดอยู่ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกเสริมหล่อมาให้แล้วค่ะ และลองสังเกตตัวกระจังด้านหน้าดูนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว S สีแดงติดอยู่ค่ะ บ่งบอกเลยนะคะว่าคันนี้เป็น Cooper S แล้ว Cooper กับ Cooper S ต่างกันยังไง ตัว S เนี่ยจะเป็นเครื่องเทอร์โบหรือว่า twin turbo อย่างคันนี้ ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนั่นเอง มีมาให้สี่ที่เลยนะคะ ทั้งแก้มกระโปรงด้านข้าง ด้านหน้าแล้วก็ฝาท้ายด้านหลังค่ะ และในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนี้นะคะ คันนี้ตกแต่งแบบ เอฟ ห้าสิบหก อย่างที่บอกไว้ จะมีในส่วนของตัวช่องระบายอากาศซ้ายขวา รวมถึงกระจังด้านหน้าที่สามารถระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้ แล้วก็สัญลักษณ์มินิค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีดำด้วยนะคะ เด่นสะดุดตาแล้วก็สวยน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ มาดูล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวล้อมินิเนี่ยคันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้ว ตัวสีนะคะจะเป็นสีขาวแบบ gloss เลยค่ะ สีเดียวกับกระจกด้านข้าง แล้วก็หลังคาด้านบนนะคะ ส่วนตัวลายแม็กของเขานะคะ ใครที่เป็นสาวกมินิเขาจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าลายนี้เขาจะเรียกว่าล้อลายกล้วยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมินินั่นเองค่ะภายใต้ฝากระโปรงนี้เป็นโช้คอัพด้วยนะคะ ปล่อยมือได้สบายเลยค่ะ และเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo เครื่องยนต์เดียวกับตัว บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า คันนี้ได้เกียร์ หก สปีดแล้วด้วยค่ะ ถือว่าอัตราเร่งของเขานะคะ ดีมากๆ และตัวรถมินินะคะ คุณลูกค้าลองสังเกตดู เดี๋ยวตูลองปิดให้ดูว่า เป็นเหล็กทั้งคันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยของคุณลูกค้าที่อยู่ในรถนะคะ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของตัวมินิเขาเลยค่ะ และด้านข้างของ Mini Cooper นะคะ สอง ประตูอย่างที่บอกไว้ แล้วก็เป็นแบบกระจก frameless ด้วยค่ะ การขึ้นลงรถนะคะ เราสามารถพับเบาะเพื่อนั่งด้านหลังได้อีก สอง ที่เลยค่ะ ตัวรถเขามีขนาดมินิมอลน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ มาดูด้านท้ายต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือประตูที่ สาม ของเขานะคะ เป็นฝาท้ายด้านหลังนั่นเอง พื้นที่อย่างที่บอกไว้ค่ะว่ารถมินิอาจจะเก็บของได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาใส่ตัวแผ่นบังสัมภาระไว้ให้ด้านหลังด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินด้านหลัง ตัวเบาะพับได้อีกค่ะ และด้านล่างเราสามารถใส่ของกระจุกกระจิกเล็กน้อยได้เพิ่มเติมนะคะ ถือว่าออปชันด้านหลังก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยค่ะ โช้คอัพก็มีมาให้ด้วยนะคะ และดีไซน์ไฟท้ายนะคะ เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของตัวมินิเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านล่างมาให้อีก สอง ที่ค่ะ รวมถึงท่อไอเสียแบบท่อคู่ด้านหลังนะคะ น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ มีตัวปัดน้ำฝนให้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิงด้านบนนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถคันนี้มากเลยทีเดียวค่ะ ใครกำลังตามหา Mini Cooper S สวยๆ สักหนึ่งคันนะคะ แถมได้สีพิเศษหายากมากๆ ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ ขอเข้ามาต่อที่ภายในเลยนะคะสำหรับภายในจะเป็นโทนหนังสีดำทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงตัวเบาะนะคะ เขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเบาะมินิเลยค่ะ มีโลโก้มินิติดให้อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ และคันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นตัว Cooper S เป็นตัวพิเศษใช่ไหมคะ ตรงขอบเบาะจะเดินด้วย Alcantara ให้ทั้งตัวเบาะเลยค่ะ ถือว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ แถมยังปรับยืดน่องได้อีกนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่ขายาวหรือว่าอยากจะยืดน่องนอนนะคะ สามารถเปิดฟังก์ชันนี้ใช้งานได้ ตัวเบาะเป็นแบบ manual นะคะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง และมินินะคะ ใครบอกว่าใช้ได้ สอง คนด้านหลังไปได้อีก สอง ที่เลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ trim เขาจะเป็นสีดำเงาเป็นตัว High Gloss Black เลยค่ะ กดเปิดขึ้นมาเราสามารถใส่ของหรือว่าโทรศัพท์ได้เล็กน้อยนะคะ เราปิดได้อย่างสบายๆ ด้านล่างคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระค่ะ และดีไซน์ด้านในก็มินิมอลมากเลยนะคะ ไล่ตั้งแต่ตัวหน้าจอ Mini Audio เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมินิตั้งแต่รุ่นไหนไปจนถึงรุ่นปัจจุบันดีไซน์เขาก็ยังเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ แต่คันนี้นะคะเป็นรถปี ส องพันสิบห้า หน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วค่ะ เป็นแบบจอสีด้วยนะคะ การสัมผัสอะสามารถสัมผัสได้ที่ controller ตรงนี้ค่ะ เราสามารถปรับการตั้งค่า control ต่างๆนะคะ แล้วก็เรายังสามารถใช้ Navigation ได้ด้วยค่ะ ล็อกโหมด Radio ได้ หก ช่องเลยนะคะ เชื่อมต่อกับบลูทูธมือถือของลูกค้าได้ และลองสังเกตดูว่าเรานะคะสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ที่ตรงเกียร์ตรงนี้เลยค่ะ ลองสังเกตดูว่าถ้าเราปรับโหมดไปที่โหมดสปอร์ตขอบทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีการใช้งานอย่างอย่างคันนี้เราขับเป็นโหมดสปอร์ตอยู่นะคะ ตัวขอบนี้ก็จะเป็นสีแดง ไม่ใช่แค่ตัวขอบที่หน้าจอนี้นะคะ Ambient Light ทั้งคันค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดกับโหมดการขับขี่เลยนะคะ คันนี้มีโหมดถึง สาม โหมดเลยค่ะ เป็นโหมดสปอร์ตอย่างที่บอกไว้ โหมดต่อไปเป็นโหมด Mid Mode นะคะ เป็นโหมด Middle ขนาดกลางก็คือการใช้งานเครื่องยนต์ปกติ และอีกโหมดหนึ่งค่ะ เป็นโหมดมาใหม่เลยนะคะ เป็น Green Mode ลองสังเกตดูว่าภายในจะเปลี่ยนเป็นโทนสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ จุดประสงค์ของเขานะคะ ก็คือการใช้พลังงานที่น้อยลง รวมถึงการลดมลพิษในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็น Mini Steering Wheel นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction มีโลโก้มินิตรงกลางค่ะ ดีไซน์สวยแล้วก็จับถนัดมากขับสนุกมากเลยทีเดียวนะคะ multifunction ก็คือ control ในส่วนของตัวระดับ voice control ได้นะคะ รวมถึงด้านขวานี้นะคะ ก็จะเป็นโหมดการปรับขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ของตัว Radio แต่ว่า control ผ่านตัว dashboard คนขับนี้ค่ะ dashboard คนขับออกแบบมาได้อย่างน่ารักแล้วก็ลงตัวมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบ manual นะคะ การขับขี่จะมีอรรถรสแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นเกียร์ หก speed นะคะ มีลำโพงมาให้ถึง แปด ทิศทางรอบคันเลยค่ะ และและ Harman Kardon Sound นะคะ คุณลูกค้ารู้อยู่แล้วค่ะว่านิยมใช้ในรถยนต์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำอย่างมินิคันนี้นั่นเองค่ะสำหรับแอร์คันนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ two zone หรือว่า สอง โซนเลยค่ะ การปรับนะคะจะเป็นลักษณะทรงกลม หมุนด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ ปรับอิสระแยกกัน และลองสังเกตตัวปุ่ม control ด้านล่างแอร์นี้นะคะ จะเป็นแบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะ เขาจำลองมาจากมินิรุ่นแรกๆเลยนะคะ แต่การออกแบบมีความทันสมัยมากขึ้น เป็นตัวอนาล็อกลองสังเกตดูว่าการปรับเหมือนตัว cockpit เครื่องบินมากๆเลยค่ะ ปุ่ม Start Engine นะคะ อยู่ตรงกลางนี้ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบเลยนะคะ และยังมีในส่วนของด้านบนเป็นไฟปรับอ่านหนังสือหรือว่าไฟหาของนะคะ และการออกแบบนะคะคลาสสิกเหมาะกับตัวรถมินิมากๆ คันนี้เชื่อมต่อในส่วนของตัว ยู เอส บี ได้นะคะ มีพอร์ตมาให้รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยค่ะ ด้านหน้าวางแก้วกาแฟได้ สอง แก้วเลยนะคะ และคอนโซลตรงกลางที่พักมือนี้นะคะ ข้างในใส่สมาร์ทโฟนหรือเก็บของเล็กน้อยได้ค่ะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบในการขับรถไปแล้วพักมือแบบนี้นะคะ ปรับขึ้นเปิดโล่งสบายแบบนี้ได้เลยค่ะ และหลังคาคันนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบ hard top ค่ะ เป็นหลังคาแข็งทั้งบานเลยนะคะ ข้อดีก็คือไม่อมความร้อน และเราก็หมดกังวลเรื่องปัญหาหลังคาแก้วด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ถือว่าออปชั่นจัดเต็มมากเลยทีเดียวค่ะ ใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ สรุปเลยค่ะสำหรับ Mini Cooper S คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีฟ้าพิเศษ Electric Blue Metallic ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถปี สองพันสิบห้า คันนี้ใช้งานมาปีละแค่ ห้าพัน โลเองค่ะคุณผู้ชม วันนี้ BENZ NK จัดราคามาให้พิเศษมาก ๆ เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับอีก เก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาพิเศษแบบนี้ต้องคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ สวยถูกใจนะคะ กับราคาที่ถูกจังเอาใจคนรักมินิต้องคันนี้เท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ